ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมแบ็คมิลเลอร์ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ไม่ผมจะมาแนะนำตัวละคร เริ่มต้นของยุคทุกยุคนะครับ ก็คือเกมนี้มันจะเป็นเล่นไปเป็นยุคยุคไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกผมล้อเป็นบูก้าบูก้าเลย คือมันยังไม่ปลดล็อกแล้วผมเพิ่งมาเห็นนะ ก็ตอนนี้ผมปลดล็อกได้ประมาณเนี่ยถึงยุคนี่ยุคโลกอนาคตแล้วแต่ tower พิเศษนี่ผมไม่รู้ว่าหาจากไหนนะ ส่วนตรงนี้ผมเป็นห้องลับ คือตอนผมมาเล่นโซนอยู่แถวนี้แล้วผมเจอ เอาจริงก็ล้อเล่นนั่นแหละ คือมีน้องในดิสทักมาก็เลยลองเข้ามาดู ให้รู้เข้าห้องลับนี้ยังไงก็บอกกันด้วยนะ <laughs> ก็ผมจะไม่รีวิวอีตัวเนี่ย คนถือกระบองนะ คือหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วละเพราะว่าเข้าเกมมาก็จะได้กันเลย แต่เอาผมจะไปรีวิวตัวอัศวินก่อนเลย นี่อัศวินนะ ผมจะยังไม่เข้าไปในเกมนะเดี๋ยวเข้าไปในอัดในเกมอีกทีทีหลังนะ นี่เลเวล1จะใช้ราคา 550 บาท ขายได้ 275 พลังโจมตี 3 ความเร็วโจมตี 1.3 ระยะ 4.5 คือไอ้นี่มัน ไออัศวินอะมันดีกว่าไอคนถือกระบองเว้ย คือก็เนาะอันนี้เพิ่งมาเหมือนแบบ newbie เพิ่งมาเล่นใหม่ไง อันนี้ก็อัพขึ้นมาแต่ราคาก็แพงขึ้นด้วยนะ ส่วนเลเวล2นี่ก็จะประมาณนี้ไปเลย เลเวล3เลเวล4เลเวล5รู้สึกว่าไอตัวนี้จะมองเห็นไอตัวที่มันล่องหนด้วยนะไม่แน่ใจถ้าจะไม่ผิด ต่อไปก็เป็นคาร์บอย คาร์บอยจะเป็นตัวยิงนะ damage ค่อนข้างแรงนะ damage สุดท้ายเนี่ยก็ 12สำหรับด่านนี้ก็สำหรับด่านพวก ตอนที่ยังเป็นพวกยุคกลางถึงยุคนี้ก็ยังพอได้อยู่นะ แถมไม่ใช่พื้นที่น้อยด้วย ผมจะไม่รีวิวอันอื่นนะ เพราะว่ามันจะ นานเกินไปคลิปนี้ ที่ราคา 650 ขาย 325พลังโจมตี 3 เอง 3 ใช่ แต่รัวรัวอยู่รัวอยู่ นี่เลเวลแรกไงเลเวล1ไม่ต้องคิดอะไรมาก อัตราการยิง 65 เลยนะ ระยะคือ 15 ผมแนะนำจริงๆก็ตัวทหารราบผมว่าโหดเลยนะ คือแป๊บหนึ่งลืมอ่ะเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดูกัน นี่ใครจะดูอะไรก็pause เอานะสำหรับใครที่ยังไม่ปลดล็อกก็ดูเอาไว้ก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ราคา 1,000 โคตรแพงเลย คือผมต้องใช้ฟาร์มในการช่วยเนี่ย ขายได้ในราคา 500อย่างนั้นเหรอ โอ้ แรงโจมตีแค่ 3 เองอะ แต่มันยิงอัตรายิงคือยิงเป็นไรเฟิลอะยิง3นัด3นัดครั้งประมาณ 9 ป่ะ ถ้าจะไม่ผิดประมาณ 9 แล้วรวมกันเนี่ย อัตราการยิง 400 เนี่ย ยิง 3 นัดต่อครั้งนี่ระยะ 14 สั้นกว่า e คาร์บอยนิดหน่อย 1 เมตร ประมาณนั้น เลเวล2ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ 3 4 นี่เลเวล5เลเวล5ก็6,400แพง แต่เล่นมานานๆเดี๋ยวก็ชินเก็บตังค์ได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายแบบโจมตีระยะประชิดที่โหดมากๆนะ นี่ ก็ ต้อง ถูกมันจะถูกกว่าอีทหารราบเอ้ยแพงกว่าทหารราบ300พูดผิด สับสนไงสับสน คือตอนแรกอะผมไม่ได้ใช้ทหารราบเว้ยไอ้ตอนแรกก็ใช้ทหารราบแล้วเก็บตังค์ซื้ออีนี่ก็เลยจำสลับกัน เอ้แต่ขอแนะนำเพิ่มนะอีนี่โหดเลยนะแนะนำให้ซื้อเลย คือมัน damage น้อยแต่มันยิงรัวไงเนี่ยยิงโคตรรัวเลย ก็คล้ายๆคอมมานโดหรือ commander ลืมชื่อจำไม่ได้ในTower Battle มาส่วนนี้ราคา 3,000 ขาย 650 พลังโจมตี 6 ความเร็วคือ 12 เอ้ย 1.2 คือเร็วพอๆกับอัศวินตอนอัปเกรดเลยนะ นี่อัศวินตอนแรกนี่ 1.3 แต่พออัปเกรด 1.1 ก็ลดลงมาหน่อยก็ใกล้ใกล้เคียงกันนะ ระยะ 4.5 ก็สั้นไปหน่อยนิดนึง แต่ เดี๋ยว damage อันสุดท้ายนี่ 48 แล้วความเร็วโจมตี 0.8 เนี่ยค่อนข้างจะไว เนี่ย อันนี้ 0.9 ก็ห่างกันแค่ 0.1 แต่อันนี้ถือว่าไว damage ก็แรงด้วยนะ damage แรงไม่เท่าตัวเลย ส่วนพื้นที่ก็3คูณ3นี่ ส่วนใครจะดูไอ้ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ก็pause เอานะครับ มา แล้วอันนี้ก็เป็นช่วงแนะนำตัวละครนะที่น่าซื้อในยุคต่างๆนะครับ นี่ พอเข้ามาอันนี้ผมแนะนำให้ซื้อทั้งหมดเลยนะ เพราะตอนแรกๆแนะนำให้ใช้ทั้งหมดเลยจะดีกว่า มันจะเล่นง่ายขึ้น ก็จะมีนี่ อันนี้ก็เก็บตังค์ซื้อเอา แต่ถ้าเกิดจะให้ซื้อแรกๆ ผมว่า ซื้อเป็นอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะเข้ามาในเกมแล้ว เราจะได้โค้ดหน้าอยู่ที่หน้าเกมอ่ะ นี่โค้ดNaval NAVAL เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ให้ดู เห็นโค้ดมุมบนขวาไหม นี่ N A เฮ้ย NAVAL นี่น่าจะประมาณนี้ นี่คุณใช้รหัสนี้ไปแล้ว มา แล้วก็จะมีโค้ดอีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปก่อนแป๊บหนึ่ง ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันโค้ด คือผมจำได้นะ ผมเขียนไว้อยู่ นี่ก็จะมีบูทนะ ผมก็ลืมแล้วว่ามันได้เท่าไหร่แต่ใส่ๆกันมาเถอะ BOOST นี่บูท รีบๆใส่ก่อนโค้ดหมดอายุนะครับ ส่วนถ้าเกิดมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาก็ sorry กันด้วยเด้อ นี่ต่อไปก็เป็นโค้ด Discord นะ D I S C O R D นะ นี่ เนี่ยพอมาเราก็ซื้อหนังสติ๊ก ต่อไปก็ซื้อบูมแมลงนะ หรือใครจะไปซื้อปืนยิงไข่ก็ได้ แต่แนะนำเป็นตัวบูมแมลงดีกว่านะ บูมแมลง damage มันเนี่ย damage มัน4เลย ส่วนอันนี้ damage สูงสุดมันเท่าไหร่วะ4แต่มันกระจายใช่ไหมแต่อันนี้มันตรงๆอ่ะ คือแนะนำผมก็แนะนำซื้อ2ตัวเลยนะสำหรับยุคหิน ส่วนแคมป์ไฟใครจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้แต่ผมแนะนำให้ซื้อนะ พอมายุคอันนี้ผมแนะนำอย่างแรกเลยฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มคือแบบดีมากเว้ยทุกคน คือสมมติว่าไม่มีฟาร์มอ่ะคุณจะวางอัศวินได้ มันจะวางตัวอื่นได้ช้าหมดเลยนะเว้ยแล้วฟาร์มมันจำเป็นมากสำหรับพวกที่จะไปเล่นยุคสูงๆอ่ะแบบอย่างยุค เอาง่ายๆคือยุคกลางขึ้นไปแนะนำให้ใช้ฟาร์ม มา แล้วอันดับต่อไปก็มีเครื่องพังประตูผมว่าดีเลยนะ มันคล้ายๆอีพวกรถถังอ่ะ มันคล้ายๆพวกรถจี๊ปอ่ะไอเนี่ยมันคล้ายๆอันนี้ แล้วคือแบบอัพตอนแรก40แต่ถ้าเกิดวาง spam spam ไปเรื่อยๆสักประมาณ 4-5 อันก็ประมาณ 4 อันก็ เลเวลแรกรวมกันก็เลือด160แล้วนะ ก็พอสู้กับบอสคือแนะนำอันนี้คือใช้กับบอสจะดีสุดนะ ส่วนนอกนั้นผมแนะนำไม่ได้ผมยังไม่ได้ซื้อ คือเพื่อนผมพาไปเล่นแล้วก็ level up รัวๆเลย ส่วน ยุคเรเนซองนะ ก็จะเป็นโจรสลัด อันนี้ใช้แทนฟาร์มก็ได้นะ คือ จะพูดยังไงดีอะ คือตัวอื่นมันจะมีรัศมีของมันใช่ไหมอันนี้ก็มีรัศมีนะครับ แต่มันจะเป็นแบบให้เข้าใจอ่ะ มุมใช่มันจะเป็นมุมอย่างนี้ชึบ ชึบ นี่ใครเห็นเมาส์ผมบ้าง นี่มันจะเป็นอย่างนี้ชึบแล้วก็หมุนอย่างนี้ชึบ ตัวที่อยู่ในรัศมีนั้นคือมันจะได้เนี่ยเงินจากความเสียหายคือสมมติเรายิง พวก ไอพวกที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเราผมลืมชื่อ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงดีว่าซอมบี้หรือว่ามันเป็นบล็อก งั้นผมจะเรียกว่าพวก สิ่งของนะพวกสิ่งของต่างๆนะ คือสมมุติว่าเรายิงปุ๊บเราจะได้ เงินเนี่ย20%นะใช้แทนฟาร์มก็ได้แถมอันนี้เป็น damage กระจายด้วยนะ damage สูงสุดคือ15นี่ แล้วกระจายรัศมีกระจายก็5ถือว่าดีเลยนะ แต่แพงไปหน่อยถ้าเกิดไม่มีฟาร์ม ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้นะแต่ผมว่าใช้ปืนใหญ่ก็ดีนะ นี่ คือระยะเนี่ยมันโคตรไกล แต่ผมยังไม่เคยใช้แต่ผมเคยเห็นคนใช้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ นอกนั้นก็แนะนำใต้คอมเมนต์นะ เพราะว่าผมเอาอันที่ผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็นจริงๆนะ ส่วนต่อไปก็ชุบ พี่เองยุค modern ผมเรียกว่า modern แล้วกัน มา ยุค modern นี่ไอ้จริงก็จะมีทหารราบ อันนี้ก็โหดอยู่นะ แต่ผมแนะนำคือพลปืนกลเว้ย พลปืนกลคือดีมาก คือคอมมานโดดีๆนี่เอง พูดชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ ก็แนะนำก็ใต้คอมเมนต์นะ คือ damage อะ damage มันน้อย damage มันแค่มากสุดแค่8เว้ยแต่ดูดิ อัตราการยิง 500 โคตรรัว ยิงรัวมาก แล้วก็อันต่อไปแนะนำก็น่าจะเป็นนายพล นายพลลองซื้อดู มี buff อัตราการยิงด้วย แล้วก็จะมี เนี่ย อันนี้รถ เรียกว่าอะไรดีวะ รถจิ๊บดีป่ะ เลือด 120 เลย เจ็บคอ อาจจะพูดเบาลงนะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงทีหลังนะ เจ็บคอมากอะ เนี่ย อัตราการยิง 250 ระยะ 15 คืออันนี้เน้นชนบอสนะ น่าจะดีเลย แล้วอันสุดท้ายเป็นรถถังนะ รถนี่เรือดำน้ำในที่สุดก็เจอสักที เรือดำน้ำผมยังไม่รู้มันทำอะไรได้ เดี๋ยวมันรีวิวคลิปหลักแล้วกันเนาะ ก็ใครมีตัวอื่นแนะนำก็แนะนำมาได้นะ เพราะว่าเจอหลักๆมีแค่นี้ ส่วนยุคโลกอนาคตนี่ผมเพิ่งมาได้เมื่อกี้นี่เอง ก็แนะนำก็มี Terminator นะ นี่อันนี้ก็จะคล้ายๆเรียวกัน คล้ายเรียวกันมาก damage โคตรแรง 430 คือมันจะเหมือน sniper เว้ย แต่ยิงโคตรช้า แต่ damage แรงมากเนี่ย แถมระยะโคตรไกล มันต้องวางบนอาคารหรือบนที่สูงๆนะฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยเลเวลคือฐานทัพโลกอนาคต เอ้ยอันนี้ดี อันนี้ดี คล้ายๆรถถังเลย แถมส่งรถโดรนไปได้ด้วย ใครจะแนะนำก็ใต้คอมเมนต์นะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ
Rage on that beat, going crazy.